แม่สมศรีซื้อน้ำหอมนะคะ พี่น้องเอ๋ยทำงานเราก็ต้องให้อะไรตัวเองใช่ไหม เราก็ให้ลูกให้ผัว เราก็ต้องให้อะไรตัวเองบ้าง มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเอ้าทำไม โอ้เดียทำไมอันนี้มันสเปรย์มันออกมาแบบนี้ล่ะ อะไรเนี่ย ดีนะเนี่ย โอ้โห อือหือใส่น้ำหอมค่อย สเปรย์โอ้โห สเปรย์ค่อย สเปรย์ค่อยถุง ถุงหลุดพี่น้อง หัว หัว หัวสเปรย์หลุด กลับมาแล้ว Darling, I bought the perfume today.
Sixty-seven pounds! Yeah, it's only like thirty milliliters as well.
Eh, show daddy.
Can I open it?
I pay for myself though. สาวน้อยมีการทำเสียงแข็งใส่แม่อีกเออขวดเล็กๆเองนะ บอกคุณพ่อ ขวดเล็กๆเองนะ นี่เอาขนมไปให้ daddy เลือก
I never want it.
You แม่บอกให้ you มาเก็บของซอยแม่
Well, I need to do things as well.
ไป
Hey, Dad!
ซื้อน้ำหอมมาพี่น้องค่ะ ไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้ แต่ว่าเคยลองมันหอมมาก ไม่รู้ว่าเขาผลิตมาจากที่ไหนนะ ชื่อก็อ่านไม่ออกนะ พี่น้องเอ๋ยแต่ว่า
What is yours?
ค่อยขออนุญาต no ให้ daddy อัน daddy กิน daddy กินอะไรก็ได้
Dad said
ขออนุญาตแกะก่อน ขวดขวดละแค่ สามสิบมิลลิลิตร สามสิบ มิลลิกรัมหรือเปล่า สามสิบ มิลลิลิตร แต่ว่ามันหอมมากพี่น้อง หอมมาก ขออนุญาตแกะก่อนนะ ไปช้อปปิ้งกลับมา นี่แหละ หมดไปกับสิ่งนี้เงินเดือนออกได้มา
He said he doesn't want to use it, he'll have it later.
ขอ โอเค ขออนุญาตแกะแล้วก็โชว์นะพี่น้องค่ะ โอ้พี่น้อง ดูขวดสวยมาก ขวดนี้ หกสิบเจ็ด ปอนด์ไม่รู้ว่า what is the name? Can you read for me?
It just says alien.
ฮะ
Alien.
Alien.
Goddess.
Alien gorgeous. เอ๊ะ
Goddess.
Gorgeous.
Can I eat this?
เก็บของก่อน No, don't leave it on here. Just put it in the sink, please.
Okay.
พี่น้องไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้ ขวดเล็กๆแค่นี้แต่เขาเขาทำขวดขวดสวยมาก อ่า หกสิบเจ็ดปอนด์ก็ประมาณ เท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อน ขออนุญาตเช็คกับ อ่า เช็คเก็บของขึ้นมาให้มันเบิด ให้สาวน้อยเก็บของช่วยแม่ อ่า ไปช้อปปิ้งวันนี้นะคะ หกสิบเจ็ดคูณไปสี่สิบห้า ป้าดพี่น้อง น้ำหอมขวดละสามพันปาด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  ข่อยคือสิบร้อยบอก อ่า อะไรที่ค่อยชอบ ค่อยไม่ได้แบบ ค่อยไม่ได้แบบว่า อ่า อะไรอะ ค่อยไม่ได้ฮิว่ามันจะแพง แต่ว่าค่อยชอบ คือค่อยทำงาน ค่อยไม่ค่อยซื้ออะไรให้ตัวเองอยู่แล้ว คือค่อยไม่ไปช้อปปิ้งแบบสุรุ่ยสุร่าย ค่อยไม่ไปเที่ยว ค่อยไม่ไปกิน ค่อยอยู่แต่บ้าน เพื่อนๆก็จะเห็น อยู่แต่บ้าน อ่าทำอะไรก็กินอยู่แต่บ้าน พอเงินเดือนออกที อ่ะ แม่สมศรีก็จ่ายค่ารถให้พ่อใหญ่สองร้อย แล้วก็ให้ให้ให้ลูกสาวแกร้อยหนึ่ง เพราะว่าลูกอ่าลูกสาวแกขาดงานหลายวัน คือไปส่งไปรับไปส่งพ่อ พ่อแกก็แฟนเรานี่แหละ ไปอ่า ไปหาหมอ พอเงินเดือนเราออก เราก็ทำงานด้วยกันกับลูกสาวแก เงินเดือนเราออก เราก็ไม่อยากให้แก คือเราก็มีน้ำใจกับแกพี่น้องค่ะ แม่สมศรีก็ให้เมื่อวานแกก็บอกว่าแกไม่เอา แต่เราก็บอกว่าเราอยากให้ เพราะว่า มันเป็นสินน้ำใจไม่ใช่ว่า คือหน้าที่นี้มันเป็นหน้าที่เราที่เราต้องดูแลพ่อ พ่ออยู่ก็คือแฟนฉันนี่แหละ ฉัน แต่ว่าฉันอยากให้ มันเป็นอ่าน้ำใจจากฉันยูยูจะบอกว่าไม่เอาไม่ได้นะ ก็เลยบอกเขาอย่างนี้ นี่พี่น้องค่ะ